สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.เปิดนิทรรศการมีชีวิต Fake or Fresh My Life Exhibition ภายใต้โครงการรู้ทันสื่อรู้ทันภัยป้องกันเยาวชนไทยจากบุหรี่ไฟฟ้าเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปีนายแพทย์พงเทพวงศ์วัชรไพบูลย์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสกล่าวว่าเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การอนามัยโลกกำหนดคำขวัญว่ากระชากหน้ากากธุรกิจบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้านิโคตินเสพติดจนตายมุ่งให้ประชาชนตระหนักถึงกลยุทธ์ที่อุตสาหกรรมยาสูบใช้ทำตลาดดึงดูดผู้บริโภคหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อน จากปัญหาการระบาดของบุหรี่ไฟฟ้าล่าสุดสสสร่วมกับดร.วศินทร์ ศิวสฤทธิ์นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์ศึกษาสถานการณ์ค่าใช้จ่ายในการสูบบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ารวมถึงพฤติกรรมการสูบบุหรี่ของกลุ่มผู้สูบบุหรี่ต่างๆในประเทศไทย โดยวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น สี่ จังหวัดภาคใต้จำนวน หนึ่งพันยี่สิบเก้า คนได้แก่ภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาพบว่ากลุ่มผู้หญิงและ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ พลัส ส่วนใหญ่สูบบุหรี่ไฟฟ้าส่วนผู้ชายส่วนใหญ่ยังคงสูบบุหรี่มวน และที่น่าห่วงคือกลุ่มเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีสูบบุหรี่ไฟฟ้าสูงถึงร้อยละ หกสิบห้าจุดห้า ส่งผลภาระค่าใช้จ่ายจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าต่อเดือนสูงถึง หนึ่งพันแปดสิบ บาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ส่วนบุหรี่มวนอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบสอง บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อเดือนสร้างภาระค่ารักษาพยาบาลกว่า สามร้อยหก ล้านบาทสสสจึงทำงานเชิงรุกมุ่งให้เกิดสังคมที่ห่างไกลปลอดปัจจัยเสี่ยงและกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมลดละเลิกสูบบุหรี่ทุกชนิดเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเองและคนรอบข้างโดยสสสร่วมกับธปท.จัดนิทรรศการครั้งนี้เพื่อออกแบบเนื้อหาให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายคือเยาวชนเป็นนิทรรศการ interactive ผู้ที่สนใจเข้าชมฟรีทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทย
เด็กก็จะเห็นนะครับว่าพิษบุหรี่ไฟฟ้ามีอะไรบ้างเป็นหอมหวานซ่อนพิษ นะครับทั้งกลิ่นความหวานความสวยงามทั้งหมดเนี่ยมันซ่อนพิษร้ายอยู่ทำให้เห็นถึงว่าข้างในจริงๆแล้วมีทั้งนิโคตินฟอร์มาลดีไฮด์โพรพิลีนไกลคอนสารหนู ตะกั่วโลหะหนักทั้งหมดเลยซ่อนอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า ซึ่งเด็กอาจจะมองไม่เห็นนะครับด้วยตาเปล่าในลักษณะที่มีคนมายื่นให้ แต่ถ้าเขาได้เห็นนิทรรศการเขาจะรู้เลยว่าสิ่งนี้จะซ่อนพิษอะไรไว้บ้างนะครับ
ค่ะก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าจริงๆธนาคารแห่งประเทศไทยเรามีศูนย์เรียนรู้ที่เปิดกว้างสำหรับการเรียนรู้ในหลาย ๆ เรื่องนะคะจริงๆเป้าหมายหลักของเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องของระบบเศรษฐกิจการเงินเป็นหลัก แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเปิดเผยให้มันเห็นภาพมากขึ้นในเรื่องของแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะซึ่งวันนี้เรียนว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ร่วมมือกับสสสในการที่จะให้สร้างความตระหนักนะคะในด้านสุขภาพเช่นเดียวกัน เพราะว่าเราก็เห็นเหมือนกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นภัยที่ร้ายแรงนะคะแล้วก็ถึงระดับเยาวชน ศูนย์เรียนรู้เราเองเนี่ยก็มีน้องๆเยาวชนเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการเงินอยู่บ้างแล้วก็อยากให้เขาได้มาเรียนรู้ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ